ยิ่งนะเรามีในสามหน้าหลักครับท่านรองนายก เรื่องแรกคือหน้าที่ของกรุงเทพมหานครในพรบนะก็ต้องปฏิบัติตามนโยบายของรัฐบาลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนี่ระบุไว้ในพรบเลยแล้วก็ให้ รัฐมนตรีมหาดไทยเป็นผู้กำกับดูแลกรุงเทพมหานครในการใช้งบประมาณต่างที่รัฐบาลจัดสรรให้อันดับแรกเลยคือการกำกับดูแลถึงแม้เราจะมีเป็นองค์กรปกครองท้องถิ่น
เสียงได้ยินไหมเอ่ยชัดเจนไหมครับ
เราเองก็ในตามพรบเองเราเองก็จะต้องมีจุดเชื่อมโยงกับรัฐบาล งบประมาณปัจจุบันเนี่ยเราเก็บเองประมาณ 20% ในอย่างปีนี้เราเก็บได้มา 97,000 ล้านบาท เราเก็บเองประมาณ 20,000 ล้านที่เหลือก็ส่งมาจากส่วนกลางอาจจะเป็นแวตเป็นภาษีต่างๆโดยมีกระทรวงมหาดไทยเป็นโซ่ข้อสำคัญที่เชื่อมเราระหว่างกับรัฐบาลอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งถ้าเกิดเรามีความสัมพันธ์ที่ดีเข้าใจการทำงานกันมันก็จะราบรื่นมากขึ้น ประเด็นที่สองคือกรุงเทพมหานครเองก็มีการ ได้รับบริการจากหลายหน่วยงานของทางมหาดไทยนะไม่ว่าเป็นกรมการปกครองกรมการส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นปภ.นะครับหรือแม้กระทั่งการไฟฟ้านครหลวงการไฟฟ้านครหลวงองค์กรกำจัดน้ำเสียทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยคือผู้ที่ต้องมาทำงานร่วมกับกทมในหลายหลายส่วนเลยครับซึ่งเราก็มีการ บริหารจัดการแล้วมีการคุยกันในระดับผู้ปฏิบัติการอย่างต่อเนื่องนะครับและอันที่สามคือเรามีพื้นที่ใกล้เคียงถึง6จังหวัดครับ ที่อยู่ติดกับเราไม่ว่าจะเป็นนครปฐมนนทบุรีปทุมธานีสมุทรปราการฉะเชิงเทราแล้วก็สมุทรสาคร เพราะฉะนั้นการบริหารงานที่ต้องบูรณาการกับกรุงเทพและปริมณฑลซึ่ง อยู่ในกำกับดูแลโดยตรงของกระทรวงมหาดไทยเนี่ยก็มีความจำเป็นเพราะว่าไม่ว่าจะน้ำท่วมอากาศเสียการจราจรเนี่ยไม่มีรู้จักแล้วว่าเขตแดนจังหวัดอยู่ที่ไหน เพราะฉะนั้นคนที่เดินทางผ่านไปผ่านมาขยะน้ำเสียอากาศพิษก็จะข้ามไปข้ามมาน้ำท่วมเพราะฉะนั้นการบูรณาการระหว่าง6จังหวัดกับกรุงเทพมหานครก็เป็นเรื่องสำคัญครับผมว่าก็วันนี้ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีครับที่ท่าน รองนายกและท่านรัฐมนตรีมหาดไทยกรุณาให้เกียรติมาตรวจเยี่ยมแล้วคิดว่า หวังว่าการทำงานเราก็คงจะไร้รอยต่อนะครับแล้วก็สามารถ บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชนได้อย่างเต็มที่ครับดังสมดังนโยบายของรัฐบาลครับขอบพระคุณครับ
กราบขอบคุณท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครค่ะลำดับต่อไปนะคะขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีวัฒนะรองปลัดกรุงเทพมหานครรักษาราชการแทนปลัดกรุงเทพมหานครได้รายงานสรุปโครงสร้างและบทบาทของกรุงเทพมหานครกราบเรียนเชิญค่ะ
กราบเรียนท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยรักษาราชการแทนปลัดกรุงเทพมหานครขออนุญาตเป็นผู้แทนนำเสนอรายงานสรุปโครงสร้างและบทบาทหน้าที่ของกรุงเทพมหานครโดยสังเขปค่ะ กรุงเทพมหานครแบ่งการบริหารงานออกเป็นสองส่วนก็คือทางฝ่ายบริหารและฝ่ายนิติบัญญัติ ทางฝ่ายบริหารอาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครพร้อมคณะได้แก่รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครทั้ง4ท่าน และ ท่านประธานที่ปรึกษาของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและที่ปรึกษาของผู้ว่าอีก8ท่านนะคะ ได้ร่วมกันมาเป็นผู้บริหารในฝ่ายนิติบัญญัติ มีสมาชิกสภากรุงเทพมหานคร50ท่านจาก50สำนักงานเขตโดยปัจจุบันท่านวิรัต มีนชัยนันท์ดำรงตำแหน่งประธานสภากรุงเทพมหานคร มีท่านชยาดาวิพัฒน์ภูมิประเทศท่านอำนาจปานเผือกดำรงตำแหน่งรองประธานสภากรุงเทพมหานคร สำหรับฝ่ายข้าราชการประจำจะมีปลัดกรุงเทพมหานครและรองปลัดกรุงเทพมหานครจำนวน6ท่านนะคะ พร้อม ที่จะ ผลักดันขับเคลื่อนนโยบายต่างๆร่วมกับเพื่อนข้าราชการ จากสำนักทั้ง17สำนักซึ่งสำนักนี้จะเทียบเท่ากับกรมของกระทรวงมหาดไทยนะคะและเขตปกครองจำนวน50เขตโรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานครอีก437แห่งค่ะ ในปีงบประมาณ 2566 กรุงเทพมหานครมีข้าราชการและบุคลากรจำนวนรวมทั้งสิ้น 91,064 คนในจำนวนนี้ประกอบไปด้วยข้าราชการกรุงเทพมหานครสามัญ25%นะคะ เป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาของกรุงเทพมหานคร21%เป็นลูกจ้างประจำ มีจำนวนมากถึง 34.3% นะคะลูกจ้างชั่วคราว อีกประมาณ 20% มีข้าราชการกรุงเทพมหานครในสถาบันอุดมศึกษาก็คือมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชจำนวนเหลือ6รายนะคะ กรุงเทพมหานครมีฐานะเป็นราชการการบริหารท้องถิ่นรูปแบบพิเศษซึ่งมีอำนาจหน้าที่ตามที่กำหนดไว้ในพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกรุงเทพมหานครพุทธศักราชปี 2528 นะคะและอำนาจหน้าที่ตามพระราชบัญญัติกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองท้องถิ่นพุทธศักราช 54 รวมถึงต้องปฏิบัติตามกฎหมายอื่น ที่กำหนดให้เป็นอำนาจหน้าที่ที่กทมต้องปฏิบัติ เช่น เรื่องของความมั่นคง เรื่องของสิ่งแวดล้อม หน้าที่ที่จะขับเคลื่อนนโยบายของท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร และแผนพัฒนากรุงเทพมหานคร ซึ่งมีเป้าหมายมุ่งสู่การทำให้กรุงเทพเป็นเมืองน่าอยู่สำหรับทุกคน ในส่วนของแผนพัฒนากรุงเทพมหานคร ที่เราใช้อยู่นั้นเป็นแผนระยะยาวระยะ 20 ปี ภายใต้วิสัยทัศน์ การเป็นมหานครแห่งเอเชีย ซึ่ง กรอบที่คิดนั้น
ครับนี่ก็คือบรรยากาศภายในห้องประชุมครับ
สอดคล้องกับบริบทของกรุงเทพมหานครในปัจจุบันและระยะยาว
การต้อนรับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับ
สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี
ก็เดี๋ยวเอา
และเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน
ประมาณนี้ครับเดี๋ยวจะมีการแถลงครับพอเสร็จสิ้นจากการ
เพื่อที่จะขับเคลื่อน
มอบนโยบายแล้วเดี๋ยวเราต้องไป
ไปสู่
รอด้านหน้าแล้วครับเดี๋ยวดูบรรยากาศโดยรวม
มิติใหม่ที่กรุงเทพมหานครจะสามารถยกระดับ
รอบนิดหนึ่งครับเดี๋ยว